สวัสดีค่ะ ครูเมี่ยงนะคะ วันนี้ก็จะมีหลักสูตรดีๆมาแนะนำผู้ปกครองนะคะ หลักสูตรนี้ชื่อว่าจินตคณิตค่ะ โดยดร.เมี่ยงนะคะ ซึ่งหลักสูตรนี้มีที่มาคือเราได้ นำเข้ามาจากประเทศไต้หวันนะคะ ถือว่าเป็น original ในการสอนลูกคิดนะคะ และก็จินตคณิตเลยทีเดียวนะคะ ครูเมี่ยงเองเป็นนายกสมาคมลูกคิดและคณิตศาสตร์นานาชาติประเทศไทย แล้วก็มีสมาชิกเครือข่ายทั่วโลกค่ะนะคะ เรามีเพื่อนสมาชิก headquarter นะคะอยู่ที่ประเทศไต้หวันค่ะ แล้วก็จะมีเพื่อนสมาชิกนะคะ เกาหลีใต้ ญี่ปุ่นนะคะ จีน สิงคโปร์ ฮ่องกง มาเลเซีย อินโดนีเซีย อินเดีย กัมพูชา มาเลเซีย แล้วก็อีกหลายประเทศนะคะค่ะ ก็ในหลักสูตรนี้เราจะ จัดแข่งขันกันประจำปีอยู่ทุกปีนะคะ ซึ่ง ในปีที่ผ่านมาเราก็ได้พาเด็กๆไปแข่งที่ประเทศไต้หวัน แล้วก็ได้แชมป์ระดับนานาชาติมาด้วยนะคะค่ะหลักสูตรนี้นะคะเรียนไปทำไม ก็อยากให้ผู้ปกครองนะคะได้มีโอกาส ศึกษาดูประโยชน์หลักๆสำคัญเลยก็คือเรื่องของการพัฒนาสมองทั้งสองฝั่งนะคะ ก็ในสูตรนี้เนี่ยได้รับคำยืนยันนะคะจากคุณหมอสุทธิดาเย็นจันทร์นะคะ ซึ่งท่านเองก็เป็นผู้ปกครองที่นำนักเรียนมาเรียนนะคะ
เซลล์สมองที่จะเกิดแบบมีการกระตุ้นแล้วก็มีการทำงานอยู่เรื่อยๆเขาก็จะงอกตัวรากประสาทนะคะสารสื่อสมองเนี่ยการทำงานสร้างเป็นเครือข่าย network ขึ้นมาอย่างเงี้ยแล้วก็จะสามารถที่ทำงานได้ฉับไวเพิ่มมากขึ้น อีกอันหนึ่งก็คือวิชานี้มันต้องมีการฝึกฝนอยู่เรื่อยๆ ส่วนหนึ่งที่เขาได้นอกเหนือจากในแง่เรื่องของความเร็วในการทำแล้วก็มีความจำที่เหมือนกับรวดเร็วมากขึ้นแล้วเนี่ยยังฝึกวินัยในตัวเองร่วมด้วยค่ะ
หลักสูตรนี้ยังช่วยนอกจากการพัฒนาสมองทั้งสองฝั่งแล้ว ยังมีประโยชน์ในเรื่องของการพัฒนาสมาธิในเด็กนะคะ โดยเฉพาะเราควรจะเริ่มสอนเด็กตั้งแต่เล็กๆเลย อนุบาล 2 อนุบาล 1เนี่ยบางคนก็เริ่มเรียนได้แล้วนะคะ แล้วก็หลักสูตรนี้เนี่ย ยังจะช่วยเด็กนะคะในเรื่องของการพัฒนาทัศนคติต่อวิชาคณิตศาสตร์ เพราะว่าน้องเมื่อเรียนแล้วมีความมั่นใจ มีความเก่งขึ้นนะคะ ก็จะทำให้ชอบวิชาคณิตศาสตร์ขึ้นมา แล้วยังเป็นพื้นฐานนะคะ เมื่อคณิตศาสตร์เก่งแล้วเนี่ยยังเป็นพื้นฐานทำให้วิชาทุกวิชาเนี่ยดีไปด้วยนะคะ ดังนั้นเนี่ยหลักสูตรนี้ก็จะช่วยเป็นประโยชน์กับเด็กในหลักๆใน 4 เหตุผลนี้นะคะ ยังมีประโยชน์อีกมากมายนะคะ ที่ ไม่สามารถจะพูดกันจบภายในคลิปสั้นๆนี้นะคะค่ะ